สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Welcome to Pummi Channel นะคะ ตอนนี้นะ เราอยู่ เอ่อ ริมแม่น้ำใจกลางเมืองบูดา Budapest แล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ ถ้าเราหันไปทางด้านนี้ นี่นะ เห็นไหม เห็นเปล่า ด้านหลังนี่จะเป็นอาคาร ร้อนมากอากาศเพื่อนๆ สามสิบ สามสิบ องศาโดยประมาณนะคะ ก็นี่แหละสองข้างทางนะ แล้วแบบเมืองเขาสวยอะค่ะ เก๋ แล้วก็แบบว่ามีประวัติที่น่าท่องเที่ยวยาวนานมากเลยเพื่อนๆ นี่ รอบๆนะ ขึ้นรถเมล์จากใจกลางเมืองมานะคะ ไม่นานนะคะ ปุ่มซื้อตั๋ว เอ่อ สามวัน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะ สามารถขึ้นรถไฟ รถแทรม เขาเรียกรถรางอะ เอาง่ายๆ แล้วก็รถเมล์ได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องไปสแตมป์ตานะ เพราะว่าผมอยู่เกิน ห้า วันนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะ นี่ เห็นไหม วิวทิวทัศน์ สวยสุดๆ เห็นไหม อยู่ท่ามกลางแม่น้ำดาบูนะคะ แม่น้ำดาบูนั้นคือ เอ่อ เขาเรียกอะไร ไข่มุกแห่งประเทศยุโรปนั่นเองนะคะ นี่ เก๋มากเลยนะ เดี๋ยวไงจะมีภาพถ่ายมาให้ดูวิวเพื่อนๆนะคะตอนนี้นะคะเราอยู่นะคะสะพานใจกลางแม่น้ำแล้วนะคะ นี่เลยข้างหลังนะเพื่อนๆเห็นไหม นี่จะเป็นยอดที่ขึ้นไปข้างบนได้ดูจุดชมวิวนะคะ แล้วก็ข้างหลังนะ ดูอยู่ใต้สะพานแล้ว นี่นะ สะพานที่เป็นรูปสิงโตนะคะ ที่ทุกคนต้องมานะ แล้วก็รถค่อนข้างเยอะมากเลยเพื่อนๆ นี่นะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายดูสะพานกันว่าเป็นยังไงเอ่ย นี่นะ สวยไหม คล้ายๆกับสะพานอังกฤษนะ หรือไม่ก็คล้ายๆกับ อังกฤษบวกฝรั่งเศสอะรวมกันเป็นสะพานเนี้ย แต่มีความรู้สึกว่าเออใช่ มันคล้ายกับสะพานที่ลอนดอนจริงๆ
Family's with you, but I like.
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านนะคะ บาร์บีคิวเบอร์เกอร์นะคะ ชื่อ เอ่อ Smoky Monkey นะคะ นี่คือหน้าตาอาหารนะคะ นี่เลยนะคะ มื้อแรกนะคะของ Budapest นะคะ เดี๋ยวจะมาลองชิมกันว่าอร่อยไหมนะคะ อันนี้ราคานะคะประมาณ สามพันหกร้อย โฟริตนะคะ นี่อันนี้นะคะน้ำซอสค่อนข้างจะหวานนะคะ แต่อันนี้ยังไม่ลอง อันนี้ก็จะเป็นเนื้อนะคะ ประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะคะ แล้วหมูสองร้อยกรัมนะคะ แล้วก็มีจะสลัดข้างเคียง ก็มีเนื้อหมูอบนะคะ แล้วก็มีแตงกวาดองค่ะ ก็จะสลัดก็จะเป็นอาราโป เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ มันฝรั่งบดผสมอะค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่องเคียงดองนะคะ เดี๋ยวอนุญาตใช้มือหยิบนะ จริงๆใช้ช้อนได้นะผมอยากแบบอร่อยมากกันไปเกือบประมาณสักมื้อนี้ก็สิบพัน สิบพันก็ประมาณสิบ สิบห้ายูโรได้ไหม คิดว่าประมาณนี้นะ ไม่มั่นใจ สองคน อืม คนละสิบ สิบ สิบ สิบยูโร ประมาณสิบ ยี่สิบยูโรนี่แหละ อืม ได้มื้อ มื้อหนึ่งเลย บรรยากาศร้านค่อนข้างที่แบบเงียบนะ แล้วก็คุณก็สั่ง คุณก็ไปรออาหารอยู่ทางด้านนู้นนะคะ นี่ ถ้ายังไงขอตัวทานก่อนนะ เราจะมาดูกับอาหารนี่น่ากินไหม น่ากินมากเลย ขอตัวไปกินข้าวก่อน เราออกจากร้านไอติมชื่อดังแล้วนะคะ ร้านไอติมนี่นะคะ นี่เลย ดูหน้าตาเป็นรูปดอกไม้นะคะ เป็นร้านไอติมพิเศษยังไง เพราะว่าใช้ product จากธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นนมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลจากธรรมชาตินะคะ ไม่ผสมสารปรุงแต่งใดทั้งสิ้นค่ะ แล้วดูคนนะคะ แถบรอยาวมากนะคะ ยาวมากเลยอันนี้นะคะผู้ปุ่มซื้อมาสำหรับในสำหรับสามสีนะคะ มีราสเบอร์รี่ มี mango แล้วก็มีเอ่อโรริโอนะคะ ในราคา เก้าร้อยห้าสิบ โฟริกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทานกันว่ามันอร่อยหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาทานเลย ลองชิมนะอืม อร่อยนะ รสชาติแบบนิ่มอ่ะ หอมหวานนม แล้วก็เดี๋ยวมากินตรงกลางกันอือหือ ราสเบอร์รี่นี่แบบเหมือนปั่นเฉพาะแต่ผลไม้จริงๆเลยเพื่อนๆ ถ้ายังไงนะคะ ชอบสนใจนะ แวะมาทานที่นี่ได้เลยค่ะ อยู่ตรงนี้นั่นเอง